สวัสดีครับเพื่อน วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2567 นะครับ มาพบกับผมนะครับนายโก้ สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ชำ กิ่งมะนาว ทูลเกล้านะครับ หรือที่ ชื่อในภาษาอังกฤษก็คือมะนาวตาฮิติครับ แต่ชื่อภาษาไทยเรียกว่ามะนาวทูลเกล้านะ มะนาวทูลเกล้าก็เป็นมะนาวที่ ไม่มีเมล็ดนะเพื่อนๆมะนาวไม่มีเมล็ด แต่เพียงแค่ เขา จะมีกลิ่นของมะนาวน้อยมากครับ มีแต่ความเปรี้ยวเปรี้ยวได้โอเค แต่ว่า เขาไม่มีเมล็ด แล้วก็ไม่มีกลิ่นของมะนาว เหมือนกับมะนาวบ้านเรานะครับ เดี๋ยวนี้เรามาชำกิ่งนะครับ ทำไมเราถึงชอบ ถามกันว่าทำไม ต้องมีการชำกิ่ง จะปลูกเลยได้ไหมกับกิ่งตอนนะครับ จริงๆแล้วครับ กิ่งตอนอ่ะ ถ้าเรามีที่พร้อมปลูกเลย แล้วก็ มีเขาเรียกอะไร บางแสงให้เขาอ่ะ มันก็สามารถปลูกได้เลย แต่เผอิญตอนนี้บ้านผมอ่ะที่ของผมยังไม่พร้อมปลูกนะ เราก็มาชำเขาก่อน นี่ครับคือมะนาว ตาฮิติหรือมะนาวทูลเกล้านะ ผมตอนไว้ ตอนไม่นานครับอันนี้ไม่ถึงเดือนเอง เขาออกราก เยอะเลย เป็นต้นไม้ที่ถือว่าการขยายพันธุ์ง่ายครับ ตอนง่ายอะไรก็ง่ายต้นนี้นี่เราแกะออกก่อน เห็นไหม ของผมน่ะ ผมจะเอาที่ผูกขุนจุกไว้ข้างล่างนะ เพราะว่าไว้ข้างบนเนี่ยล่างมันจะเข้าไปจุดมุมเนี่ยจะออกยาก ผมเลยไว้ล่าง แล้วก็กรีดเขาเลย หามีดคมนะเพื่อนนะกรีดเขา ฉีกครับ นี่เพื่อน ผมว่าอย่างนี้มันจะน่าจะง่ายกว่า เอา ตัวที่เราปลูกตุ้มหัวตุ้มตอนน่ะไว้ข้างบนนะ เพราะว่ารากเขาไม่ฝัง แต่ขึ้นอยู่กับเราด้วยแหละว่าเราเอากิ่งเขาไว้โซนเหนือบนหรือล่างมากกว่าอันนี้ผมไว้ล่างเนี่ยรากเขาออกมาจุกข้างล่างหมดเลยแล้วแกะปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ติดเข้ามาในนี้ อาจจะเป็นเพราะรากไม่ยาวด้วยนี่เพื่อนดู กิ่งนี้นะ โหรากเขา อย่างเงี้ยเป็นแน่นอนครับเพื่อนเพราะอะไรหนึ่งรากเขาเขียวเข้มแล้วเนี่ย รากเขามีมากปริมาณมากพอแล้วเขียวเข้มเนี่ยเห็นเพื่อนดูดิ กิ่งถือว่าโอเคเลยเนี่ยเพื่อน นะ ทำไม่ยากครับเพื่อนๆถ้าเข้าใจ ส่วนดินที่ใช้ชำของผมนะผมก็มี กากมะพร้าวสับละเอียดนะอันนี้สับละเอียดดินร่วนนะครับ แล้วก็มี พวก เขาเรียกกากใยอ่ะใบไม้ กิ่งไม้สับเปลือกอ้อย ผมนี่ชันอ้อยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีใช้กากกาแฟ คือดินชำอ่ะจริงๆอ่ะมันไม่ได้ มีจุดตายตัวนะสำหรับการชำนะคือทำยังไงได้ให้ดินของเรามันโป่งที่สุดอ่ะ ใช้อะไรก็ได้ความจริงอ่ะความจริงไม่จำเป็นต้อง ต้องเป็นดินอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆไม่ต้องอะไรนะเพื่อนนะคือเราหาดินอะไรก็ได้ ที่เขา ใส่กระถางแล้วเขาใส่กระถางหรือถุงชำของเราอ่ะให้เขาดินโป่งอ่ะอย่างเงี้ยไหมเพื่อนดินโป่งมันแค่กำแล้วคายมาเนี่ยเขาเนี่ยเขาฟูเนี่ยเท่านั้นเอง ผมใช้กระถางอันนี้เบอร์ประมาณเบอร์8นะ เบอร์8หรือเบอร์6ผมจะไม่แน่ใจเนี่ยแล้วผมต้องใช้ใบไม้เก่าๆเนี่ยครับลองก้นก่อน เพราะผมอยู่ตอนนี้ตอนใบไม้เยอะผมลองก้นไปเลยเนี่ยการไม่ให้ดินเขาลงข้างล่าง เพราะสักพักหนึ่งไอ้ใบไม้ที่เรากองก้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผุครับ เนี่ยลองไปเลยครับเพื่อน เราตามด้วยดิน เนี่ยดินผมจะ ใบเนี่ยจะมีให้พวก กากมะพร้าวที่ผมสับมา ใส่ดินประมาณครึ่งนึง เพื่อให้เขามิดของตุ้มตอนครับเดี๋ยวเราเอาตุ้มตอนใส่ไปเนี่ยมันยังเกินอยู่เลยแสดงว่าต้องเอาออกอีก คือการชำคือการพักกิ่งครับเพื่อนๆจริงๆแล้วอ่ะพักกิ่งก่อนที่เราจะไปปลูกจริง ผลไม้บางอย่างอ่ะ เราไม่ต้องปลูกเอ้ยเราไม่ต้องชำก็ได้นะอย่างมะนาวเนี่ยก็จริงๆไม่ต้องชำก็ได้แต่เผอิญที่สำหรับปลูกเรายังไม่พร้อมเราก็ต้องมาชำเขาก่อน จริงๆคือปลูกได้เลยกิ่งตอนต่างๆเนี่ยมันสามารถปลูกได้เลยนะครับ นี่ผมก็เสียบไป ผมว่าชำไปสักพักหนึ่งเพราะช่วงนี้มันช่วงหน้าร้อนด้วยแหละ ผมก็ไม่มีที่สำหรับให้เขาปลูกเขาด้วยแหละเรื่องผมก็เดี๋ยวไปเตรียมสถานที่ก่อน ชำไว้สักพักหนึ่งรากเขาก็ เต็มนี่แหละเต็มในกระถางเลยแหละเพื่อนๆจะบอกให้ ผมจะไม่ตั้งตรงนะเฉียงๆเลยนะนี่หนึ่งกิ่งเสร็จแล้ว ใส่ ให้เต็มเลยแล้วกดแน่นครับเพราะดินเราปูแล้วไม่ต้องกลัว กดแน่นยังไงก็ไม่เป็นไรเนี่ยไหมแล้วก็มีเว้นช่องว่างเนี่ยช่วงระหว่างขอบกระถางให้ละลายน้ำให้น้ำขังนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเขาก็ซึมเข้าไปอย่าให้พอยพูนนะพอพูนน้ำปุ๊บน้ำมันจะ ออกจากกระถางหมด ทำซอกข้างให้เขาหน่อยเนี่ยข้างๆเนี่ยให้เขาหน่อยนึง เพื่อให้น้ำเขาไปขังนี่ก็หนึ่งกิ่งแล้ว ผมตอนมาทั้งหมดห้ากิ่ง เดี๋ยวทำให้ดูสัก3กิ่งแล้วกันอ่ะหนึ่งกิ่งใช่ไหม นี่กระถางมาละ ใส่ใบไม้ก่อนเลย ผมใส่ใบไม้นะผมตอนนี้ผมอยู่ใต้ต้น กระท้อน ผมนี่มันกระท้อนให้ หล่นๆเยอะๆเลย ก็กรอบด้วยเนี่ยเป็นปุ๋ยยังดีนะเพื่อนๆเนี่ยกระท้อนก็เป็นปุ๋ยยังดีนะ เนี่ยใบกระท้อนเนี่ยใส่เลย ทำด้วยดินครับ ดินปลูกนะเนี่ย แค่นี้พอจริงๆแค่นี้ก็พอละ เก่งหน่อย กิ่งนี้กิ่งใหญ่หน่อย นี่เหมือนกัน ผมใช้เชือกเดียวในการมัดเนี่ย ดึงเลย ดึงทีเดียวก็จะออก นี่เอาละ เห็นไหม เนี่ยถ้าแล้วเราดึงนี้ก่อนเนี่ยดึงเนี้ย ถ้าเราสามารถออกจากตุ้มนี้ได้ออกได้ก็ออกเลยนี่ออกไม่ได้ปุ๊บ แล้วปุ๊บเราก็ใช้มีดนะครับเพื่อนๆ ผมไปไหนเนี่ย นี่ แล้วกันเนาะ อ๋อ เนี่ย มีดครับ ถ้าอย่างนี้ดึงไม่ออกเราก็เนี่ยเลื่อยเลย กรีดไปถุงเลย โดนเขานิดหน่อยเป็นรากเพื่อนโดนนิดหน่อยไม่เป็นไร นิดหน่อย เห็นไหมพอขาดปุ๊บเราก็ดึงนี้ดึงง่ายเลยเห็นปะ นี่เราค้างมันหนึ่งอัน ดึงอีกฝั่งหนึ่ง แสดงว่าเขาไม่ไปไม่ขาดไม่หมด เห็นไหมถุงนี้เปื่อยแล้วเพราะมันอายุเขามันครบแล้ว เห็นไหม ดูรากเขาเพื่อนเห็นไหม เนี่ยจะง่ายๆอ่ะเพื่อนเห็นไหม แค่นี้เองแล้วก็วางเข้าไป วางเฉียงๆหน่อย เฉียงหน่อยให้ดินเรากบมิดเขาหน่อยอ่ะ แล้วตรงๆมันก็จะขวางเลยเนี่ยอันนี้คือ กากกาแฟนะ เนี่ยกาแฟ ใส่ปนๆไปครับเพื่อนไม่เป็นไร ใส่ชั้นแรกเนี่ยพยายามกดให้มันแน่นนิดนึง ให้เขาประคองกิ่งให้อยู่ กดข้างๆเนี่ยให้แน่น มันก็อยู่แล้วเห็นไหมพออยู่แล้วเราก็หาดินใส่ให้เต็ม ใส่เต็มเลย แล้วกดอีกเที่ยวนึง เนี่ยแค่นี้เองเพื่อน มะนาวเขาจะออกรากไวนะเพื่อนนะ แป๊บเดียว กิ่ง นี่กิ่งที่สาม นี่ครับเพื่อน ไอ้กิ่งที่สี่ เป็นเหมือนกันเห็นไหมราก ตัวนี้กิ่งห้ากิ่งห้าเนี่ยผมตอนกิ่งลองตอนกิ่งที่มันกิ่งอ่อนๆดูว่าจะออกไหมก็ออกนะแต่ออกรากน้อยนะ กิ่งอ่อนสู้กิ่งแก่ๆหน่อยไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยออกรากเยอะ โอเค เดี๋ยวเรามา ทำให้ดูอีกสักกิ่งหนึ่งอีกสักต้นหนึ่งนะ มันจะแกะง่ายๆครับผม เดี๋ยวดึงนี่ ปึ๊บหนึ่ง ดึงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้มันคลายแล้วลองดึงให้ออกไหม ไม่ออกออกไหม ไม่ออกออกปุ๊บก็ใช้มีดครับกรีด หาแนวครับไปมีที่มีรากน้อยที่สุดจากบนเลยนะเนี่ยเพื่อนโคนก็ได้โคนเลยลงมามีคมๆนะ แค่นี้เองพอไม่ต้องลงล่างก็ได้แค่นี้ พอมีแนวทางในขาดแล้วเราฉีกง่ายเนี่ยเพื่อนเห็นไหม เห็นไหม ดึงขึ้นมา ให้พ้นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ดึงมาเนี่ยเห็นไหมเพื่อน เห็นไหมรากเขาเขียวเลยนี้ต้นนี้รากเขียวเลยไหมเนี่ยรากเขาแบบหอมเจริญมากเลยผมลืมโทษที มันจะโมกไปหน่อย ลืมเตรียมกระถาง ผมใช้กระถางเก่าแหละรีไซเคิลอ่ะใช้วนไปวนมา ถ้าใครใช้ถุงดำก็ได้นะแต่ผมใช้กระถาง เวลาปลูกเขามันจะง่ายผมก็คว่ำหน่อยแล้วเคาะเคาะเนี่ยหรือเอามือดันเนี่ยปุ๊บเขาจะออกเลย ตามเดิมครับ คือถ้าใครไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีใบไม้เราเนี่ยใช้พลาสติกก็ได้อะไรก็ได้ครับอย่างรองก้นอย่างนี้ก็ได้ครับเพื่อนผม ไม่ซีเรียสอะไรเนี่ยลองไปเลยเพื่อน ถ้าเกิดมี ใบไม้ อะไรก็ได้ครับเศษๆครับ เนี่ยผมทำให้ดูเนี่ยเศษใบไม้เศษอะไรเนี่ยอันนี้อ้อย เปลือกอ้อยใส่เข้าไป ไม่ต้องไปซีเรียสครับเพื่อนเนี่ยทำให้มันง่ายๆเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหมลองก้นเพื่อไม่ให้ดินเขาไหลลงข้างล่างนะเพื่อน ใส่ดินเข้าไป แบกเขาลงนะ กิ่งวาง โอ้นี่เพื่อนดูดิ ออกดอกบานเลย ทุนเก้านะลูกใหญ่นะน้ำเยอะ ข้อเสียคือ ข้อดีคือใหญ่น้ำเยอะข้อเสียคือ มันจะไม่มีกลิ่นเหมือนกับมะนาวทั่วไปนะ มะนาวกลิ่นเขาจะน้อยมาก หรือถ้าไม่มีกลิ่นเลยแหละ ปลูกเฉียงๆหน่อยเพื่อน พอเขาอยู่ปุ๊บเนี่ยมันจะ สบายแล้วเนี่ยอยู่แล้วไหม ก็เอามาอีกสักรอบนึงใส่ให้เต็ม แล้วกดพร้อมๆกันเลยทีนี้ กดพร้อมๆกันให้มันลงไปพร้อมกิ่งเลยตุ้มตอนด้วย เห็นไหมอันเนี้ย ผมบอกว่าครับเหลือซอกข้างไว้รดน้ำปุ๊บมันก็ทลายมาก็อยู่ในซอกกระถางนี้น้ำก็ไม่ออกนะ ถ้าเราให้พูนเลยเราราดปุ๊บน้ำไม่ทันลงนี่ไหลออกนอกหมด ประมาณนี้ครับผมกับ นะชำกิ่งมะนาว ทุนเก้าหรือมะนาวตาฮิตินะ ก่อน ลงปลูกจริงนะเพราะว่าสถานที่จริงยังไม่พร้อมปลูกแต่ใครตอนแล้วมีสถานที่ปลูกก็ปลูกได้เลยนะ แต่เพียงแค่หนึ่ง หาอะไรบังแดดเขาหน่อยอ่ะ เขาจะได้โตไวนะเพื่อนๆนะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม กับการชำ มะนาว ทูลเกล้าและตาฮิติก่อน ปลูกจริงนะครับกับผมนะครับ ไนโก้ สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับเพื่อนยังไงเดี๋ยว ค่อยมา ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ได้ครับผม โอเคแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ